เอาแม่นเจ้าเฮ็ดหยังยาย
เก็บบักเขียไปตำบักแตง
ปาดพืชผักสวนครัวแหมคืองามแท้
ปลูกไว้
ปาดบักเขือโคตรสวยเลย
ปลูกไว้พูดดินะ ปลูกไว้บ่หลายดอกกินบ่ทันพูดอ่ะ
ขนาดปลูกไว้บ่หลายยังกินบ่ทันได้นี่
เอาอัน
ปาดค่าต้นเลยโอ้เจ้ากระโพดพ่อยาย <laughs> ปาดบ่บ่แม่นแค่บักเขือเด้อันเหลียวเห็นบักพริกแหมเบิ่งบักพริกเต็มต้นอยู่
พี่ก็ได้เก็บไปให้แม่แอดมินตุกติกอยู่เรื่อยกินบ่ทัน
กินบ่ทันปลูกกินเองบ่นี่ยาย
อืม จ้าพุ่นน่ะบักฮุ้งกับพุ่นนี่
บักฮุ้งก็ปลูกเอง
จ้าพุ่นนี่บักฮุ้งนะ
เฮ็ดปาดพุ่นนะพี่น้องแล้วปลูกเองโอ้ต้นใหญ่ก็มี
อันนี้อันอันต้นนี้ห้องก็เป็นหน่วยต้นทางหลังบ้านจกเต็มเลย ตำทุกมือ
โอ้จะแม่นงามมีเจ้าปลูกหยังอีกแต่ละมือนี่บอก พี เอฟ ซี ดูให้คาเพิ่นอยากรู้อยากเบิ่งนำว่าบ้านเฮานี่บ่ต้องซื้อผักกินเพราะว่าเฮาปลูก
อันนี้อันนี้พริกขี้หนูอย่างสวยแดงจึงขึงเลย
มีอะไรอีกปาดงามอีหลีพี่น้องพี่น้องเจ้าเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ้าเบิ่งบักเขือ
อันนี้บักเขียเลย อันนี้ ที่เป็นก็ตำบักแตงพุ่นบักฮุ้งต้นหนึ่งอยากมาเอาได้พี่น้องเด้อ
อันเจ้าปลูกบักฮุ่งกินเองแล้วอันคำถาม อันนี้แม่นกับข้าวหรือแม่นหยังที่เจ้าสะพายอยู่ในกระเป๋านี่
โอ้อันนี้เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก
จ้า
มันต้องโตติดกันปานนี้เลยบ่
เอ้ยมันเกินน้ำเนาะ
มันต้องหักปานนี้เลยบ่ลูกน้อยนี่
เก็บผักพูดในต้นน่ะนะ
ใส่
นี่
ต้นไหน
นี่แล้วมันหุ้งต้นเนี่ย
ปาดดกแห้งทั้งต้นเตี้ยต้นต่ำ
ตามทุกมือเลยยังยัง
ปลูกเองตีนี่
อันนี้ปลูกเองจ้าปลูกแต่แรงมันจ้า
ปลูกจากต้นเอาต้นนั้นก็เป็นหน่วยตีปลูกโดนมันนี่จังได้กินนี่
อันนี้พี่พี่ไอ้เราต้นบักธิดาเนี่ยหน่วยเต็มต้นด้วย นี่แหม
แด่
ทางบ้านหลังบ้านจ้ะ
โอ้พี่น้องเจ้าเห็นไปข่อยเห็นแล้ว เจ้าเห็นไป พี่น้องเอ้ย
อันนี้กับบักนาวจ้าอันนี้กับบักนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกพรบักเน่า
อันนี้กับบักฮุ
พี่น้องต้นมันตำแห้งเบิ่งโตย่ายโลด
ง เอาบักหอยออกให้แน่เร็วสองหน่วยไล่ออกให้แน่
แมงบักหอยกับมี่มาที่นี่
ไล่ไล่ลงให้แน่นี่หน่วยหนึ่งเลยเร็ว
ออร์แกนิกออร์แกนิกพี่น้องออร์แกนิก
นี่หน่วยหนึ่งดึกลงให้แน่ไม่ต้องขาหนึ่งวันพระ นี่บักนาว
บักนาวกับปลูกกินเอง
จ้า
บักม่วงบักกอบักเขือกับปลูกกินเองป้าดสะอ่อนแห้งบักเขือ
อันนี้บักฮุ้งอันนี้บักพริกจ้าอยู่ข้างกันเลยจ้า
โอ้เต็มต้นเลยย่ายพุ่นน่ะไอ้อันนั้นน่ะ มันขึ้นไปทำไรไอ้ของของเจ้านะ
มันมันสีเบี้ย
อันโอ้ยายเขาต่อออกป่ะนี่
เอาออกเห็นไหมมันสีเบี้ย
เจ้ายามาคืดกินจังซี่
อันนี้พระหอมปีจ้าพระหอมปี
ใส่ผักหอมเปรย์
ผักชีฝรั่งก็งามงามเพิ่งปลูก
ผักชีฝรั่งอันนี้คุณยายปลูกกินเองทั้งหมดเลยเหรอในบ้านเนี่ย
อ่าอันนี้ผักอีจูค่ะ
ไหนผักอีตู
อันนี้ค่ะ
ทำไมมันเหลือแค่นี้อ่ะยาย
มัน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 แก่แล้วเหมือนคนนี่แหละ
มันแก่แล้วเหมือนคนอ้าวแสดงว่าคุณยาย
อันนี้บักพริกอีกต้นหนึ่งข้างเฮียนน่ะกินไม่ทันเลยจ้ะ
ไม่ต้องซื้อเลยแต่ละวันก็คือเดินรอบบ้านก็คือได้ของกินหมดเลย
ไม่ต้องซื้อ จะต้มยำก็เก็บข้างบ้านเราใบมะกรูดก็มีจะทอดไข่ใส่ชะอมก็ชะอมอยู่หลังบ้าน
โอ้ขันมือใดที่แบบว่าบ่อยากกินผักแล้วอยากกินเนื้อสัตว์เฮ็ดจังได
โลตัส
โลตัส
<laughs> ค่ะตัวนี้
<laughs>
ยายกินตัว
มันกินโชว์ได้เลยเหรอมันปลอดสาร
โบ๊ท ยายหลังหน่วยได้นอกบางหัน <laughs>
คนละหน่วยสมอง ร่างหน่วยนี่มากินด้วยนะ
เจ้าต้องบอกว่าปลอดสารก็เลยกินโชว์
หวานหวาน
หวานอีหลี
อืม
ผู้ใดจะกินมะเขือมันเด้อ
โอ้ยอยากกินน้ำอยากกินน้ำอยากกินน้ำ
ต้นเดียว
แต่ว่า อันที่เจ้าอันอันที่ย่ายล่างน่ะบ่แม่นอันที่ย่ายกินเด้มันคนละหน่วยกัน
อืมเพราะว่า
อีหลีย่าย เจ้าล่างหน่วยหนึงแล้วเจ้าเจ้าล่างหน่วยหนึงแต่ว่าเจ้ากินหน่วยหนึง
ยามันไม่ยา
อันนี้แสดงว่าคุณยายปลูกเองแบบออร์แกนิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์กินโชว์ไม่มียาฆ่าแมลง
ได้ปลูกเองจ้าไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ฉีดยาของพี่ก็ไม่ได้ฉีดยา
ปลอดสาร
คือเห็นหลายงานแบบจะเก่งมาหันละ ผักบุ้งก็เอเละเลย
ทานบักพริกกินหนูบ่
โอ้ยอร่อย
แซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาแล้ว
มาเด้อ
เหลืออาหารกลางวัน
บักแตงนี่ปลูกเองได้แท้บักแตงนี่ปลูกเองหรอบ่ นะมีพิรุธ บ่ได้ปลูกว่ะ
ที่ร้านได้
ซื้อร้านได้เปียก
ปลูกเองเชี่ยมันตายแล้ว
เฉพาะมาเห็นต้นเนาะ